ช่วงดวงตาเห็นธรรม
ช่วงดวงตาเห็นธรรมวันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับท่านอาจารย์ทองทิพย์โอภาโสผู้เชี่ยวชาญด้านอภิญญาจิตและเมตตาธรรมสอนเรื่องของการเปิดกรรมมากว่า 40 ปีอยู่กับผมในรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมเอาไว้นะครับว่าเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นสิ่งยืนยันนะครับของบารมีพุทธานุภาพว่ามีอยู่จริงหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้มีหลักฐานส่วนหนึ่งนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปฟังจากท่านอาจารย์นะครับจากสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้สัมผัสแล้วก็ประสบมานะครับถึงบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับหัวข้อวันนี้ ถือเป็นการแสดงหลักฐาน นะครับสำคัญสำหรับผู้ที่ ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะครับ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนา แห่งวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงนะครับในอดีตอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกที่เรานักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยอมรับ ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความชาญฉลาด นะครับมีความสามารถมากที่สุด ก่อนไอน์สไตน์จะสิ้นชีวิตนั้นได้หันมานับถือพระพุทธศาสนาซึ่งหลายท่านอาจจะไม่ทราบเลย และตอนหนึ่งที่ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ นะครับไอน์สไตน์นั้น เมื่อ ได้ยุติบทบาทของตัวเอง ได้นึกถึงกรรมที่ตัวเองได้คิดประดิษฐ์ระเบิดปรมาณูนะครับมีโอกาส ทำให้ตัวเองได้ก่อกรรมครั้งใหญ่ ในการผ่านผ้าชีวิตมนุษย์นับมิถ้วนในครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อไอน์สไตน์ได้วางมือในเรื่องของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ลงแล้วด้วยความเสียใจ ก็หันตนเองเข้ามา ศึกษาเกี่ยวกับศาสนา ไอน์สไตน์ได้ศึกษาศาสนาต่างๆ แทบจะทุกศาสนาทั่วโลก ได้ดูคำสอนได้ดูวิธีการต่างๆจนสุดท้ายอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ได้มาศึกษา ในบวรพระพุทธศาสนาได้รับรู้คำสอนของพุทธองค์ ไอน์สไตน์นั้นไม่เชื่ออะไรง่ายๆไอน์สไตน์ศึกษาคำสอนแล้วพยายามจะพิสูจน์คำสอนต่างๆจนสุดท้ายไอน์สไตน์ได้ยอมรับและกล่าวว่า พระพุทธศาสนา เป็นศาสนาเดียวในโลกที่เป็นวิทยาศาสตร์ เป็นศาสนาเดียวที่สามารถพิสูจน์ได้นี่เป็นคำกล่าวของไอน์สไตน์ก่อนที่ไอน์สไตน์จะสิ้นในวาระสุดท้ายของเขา และไอน์สไตน์ได้นับถือพระพุทธศาสนาจนสิ้นชีวิตในบั้นปลายชีวิตของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่อาจารย์นำมากล่าวอย่างนี้เพื่อให้แต่ละท่านได้ทราบและเป็นข้อคิดในฐานะที่อาจารย์ได้เรียนได้ศึกษา จบ นะครับทางวิทยาศาสตร์ศึกษาศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์เป็นคนที่ชอบศึกษาค้นคว้าทดลอง นะครับถ้าพิสูจน์ไม่ได้อาจารย์ก็ไม่เชื่อสิ่งหนึ่งที่อาจารย์เคยพิสูจน์ทดลองมาแล้วเกี่ยวกับหลักปฏิบัติในแนวของพุทธศาสนาจนทำให้เชื่อว่า พุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาเดียวในโลกเช่นเดียวกันที่เป็นวิทยาศาสตร์และพิสูจน์ได้ที่อาจารย์จะพูดวันนี้เพื่อให้รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่หลายคนอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อน เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นโดยเฉพาะบารมีพุทธานุภาพ บารมีพุทธานุภาพถ้าพูดทางวิทยาศาสตร์แล้วเป็นเรื่องของอำนาจพลังบารมีหรือพลังงานของบุคคลที่ได้พ้นโลก หรือพลังงานของบุคคลที่มีจิตอันบริสุทธิ์ เป็นพลังงานที่นอกเหนือพลังงานทั่วไป คือพลังงานจิตของบุคคลที่ถูกฟอกแล้วซักแล้วก็ดีแม้บางท่านจะไม่บรรลุในอรหัตผลแต่เมื่อจิตได้ถูกชำระล้างก็จะเกิด อานุภาพขึ้นในตัวเองเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่ หลายคนไม่สามารถมองเห็นได้แต่สามารถ ปรากฏเหตุการณ์ประหลาดหลายประการเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างในอดีต นะครับมีการยืนยันในเรื่องของฉับพลันรังสีเป็นแสงรังสี6ประการ นะครับที่เกิดขึ้น ก่อนพุทธองค์จะตรัสรู้ครั้งหนึ่งเป็นแสงบารมีนะครับเมื่อแสดงปฐมเทศนาหลังจากตรัสรู้ ปรากฏ ตอนพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานแสงนี้เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ครับพลังงานในสไตล์กล่าวว่าเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายไปไหนจากโลกหรือจักรวาลเพราะนั้นแสงบารมีพุทธองค์แม้พุทธองค์ได้สิ้นไปแล้วก็ไม่สูญสิ้นไปไหนบารมีแห่งพุทธานุภาพจิตตานุภาพอันบริสุทธิ์นั้น สามารถยังทรงอยู่ได้ในห้วงสากลจักรวาลแสงมีความเร็ว 186,000 ไมล์ต่อวินาทีแสงพุทธบารมีเช่นเดียวกันไวกว่าแสงเสียอีกซึ่งเป็นอัศจรรย์นะครับหลักฐานที่อาจารย์จะนำมาให้พบได้เห็นในวันนี้นะครับเป็นหลักฐานยืนยันเกี่ยวกับพุทธบารมี นะครับจิตตานุภาพว่ามีอยู่จริงหรือไม่เพื่อจะได้ยืนยันให้ผู้ชมทางบ้านได้รู้ได้เห็นในภาพที่เห็นนั้นเป็นส่วนหนึ่ง นะครับองค์พระเมตตาน้อยที่อาจารย์ได้สร้างเมื่อหลายปีก่อนเพื่อมอบให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ที่เห็นเป็นสว่างนั้น ถ่ายจากเครื่องมือวิทยาศาสตร์เรียกว่าแสงออร่า เป็นเครื่องมือที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นคว้าทดลองและประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกสามารถถ่ายแสงที่ตาคนมนุษย์มองไม่เห็นนี่ครับภาพที่เห็นอาจารย์จับพระเมตตาน้อยนะครับ อาจจะองค์ใหญ่กว่าพระชัยวัฒน์นะครับ เป็นองค์ปกตินะครับที่อาจารย์สร้างมาหลายปีแล้วองค์นี้เนื้องอกได้จะเห็นไหมครับเป็นบารมีพุทธานุภาพนะคุณทีได้เห็นนะครับถ่ายด้านข้าง
อืมครับ ครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะภาพทางด้านบนขวามือนะครับอาจารย์ครับ
และด้านหน้านะครับ ใช่ครับ อันนั้นเห็นชัดมากนะครับและหลายองค์ด้วยนะครับและภาพด้านล่างขวามือของจอเป็นแสงออร่าเป็นสีทองสีเหลืองสีเขียวสีทองนี่พุทธบารมีสีเหลืองนี่มหาเมตตาสีเขียวมหาบำบัด เป็นแสงที่ปรากฏอยู่รอบองค์พระเมตตาน้อยนะครับที่อาจารย์ได้นำมาให้ลูกศิษย์หานี่เป็นภาพหนึ่งที่ยืนยันว่าเป็นวัตถุนะครับเป็นผงนะไม่ใช่โลหะนะครับ เป็นผงที่ได้ผ่านการกระทำพิธีอธิษฐานธรรมอัญเชิญพุทธบารมีอย่างถูกต้องมีอานุภาพเพราะนั้นเมื่อผู้ใดนำติดตัวพลังงานนี้ก็เหมือนกับแสงสว่างรังสีที่จะปกปักรักษาบุคคลนั้นถ้าบุคคลไหนทำความดีมีศีลธรรมแสงนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มความคุ้มครองเขาเรียกว่าเหมือนการอัดชาร์จแบตเตอรี่และมีรังสีป้องกันตัวนั่นเองนะครับ
ครับ
ขอ
ภาพต่อไปฮะมีภาพเพิ่มเติมไหมครับ
อันนี้จะเห็นชัดมากนะครับ ครับอันนี้จะเห็นชัดมากนะครับอันนี้เช่นเดียวกันนะที่คุณทีถืออยู่ให้เห็นนะครับอันนี้
ครับ
เป็นปรากฏการณ์ที่ลูกศิษย์อาจารย์มาจากจังหวัดภูเก็ตได้ไปไหว้พระประธานนะครับหลายท่าน เห็นอันนี้เห็นองค์ท่านแล้วอาจจะไม่ทราบว่าที่ไหนแต่หลายคนอาจารย์คิดว่าเคยกราบองค์ท่านมาแล้ว
ครับ
เป็นองค์พระประธานอยู่ในพระอุโบสถวัดละคังในครั้งนั้นลูกศิษย์อาจารย์เดินทางมาจากภูเก็ต แล้วก็ก่อนกลับก็ไปยืนถ่ายภาพพุทธองค์ปรากฏพอถ่ายออกมาเสร็จเขาตกใจเอามาให้อาจารย์ดูอาจารย์แสงอะไรโอ้อาจารย์เห็นแล้วก็ขนลุกนะครับเห็นไหมครับแสงออกมาจากพระพักตร์ท่านเลยเป็นคลื่นออกมาเลยนะจากพระพักตร์จากพระอุระของพระองค์เบื้องหน้าพระองค์เหมือนกับว่าส่งมาเบื้องหน้านะส่งมาเบื้องหน้าเป็นคณะลูกศิษย์อาจารย์ที่มาเยี่ยมเยียนอาจารย์เมื่อประมาณปี
ครับ
48นะครับ49นี่เกือบ
ครับ
7-8 ปีแล้วนะครับแล้วภาพนี้
อืม
เขาได้มอบให้อาจารย์ได้เก็บไว้ในไฟล์ในอาจารย์เพิ่งไปค้นดูแล้วก็ได้ปริ้นออกมาให้พวกเราได้เห็นเป็นสักขีพยานกันในวันนี้เรื่องของพุทธานุภาพบารมีนะครับบารมีของพุทธองค์ว่า
ครับ
เป็นสิ่งที่แปลกและยังมีอยู่ในถึงปัจจุบันแม้พุทธองค์ได้เด็ดดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว 2,500 กว่าปี
ครับ
ก็ดีแต่
กล้องแคบเข้ามาเลยนะฮะจะได้เห็นตลอด
บารมีของพระองค์ ยังมีอยู่ให้เห็นนะครับ
ครับ ส่วนภาพนี้ครับ
ครับไม่ทราบใน
ครับ
ไฟล์จะเก็บไว้หรือเปล่าในจอไม่เป็นไรนะครับนี้เป็นภาพองค์พระเล็กๆขนาดเท่านิ้วชี้นะครับสมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรกที่อาจารย์ได้กระทำพิธีด้วยใจอันบริสุทธิ์นะครับ ตลอดหลายพรรษา นะครับแล้วนำมาถ่ายแสงออร่าเห็นไหมครับแสงปรากฏข้างบนเหมือนกับหมวกหรือร่มเลยคุณทีสังเกตไหมผู้ชมทางบ้านสังเกตนะครับ
ครับ นี่นะฮะบริเวณนี้นะครับ
ข้างบนข้างบนเหมือนหมวกเลยนะครับเหมือนร่มเลยนะครับจะเห็นชัดเจนมาก ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามีเทพเทวาอารักษ์ในการแปลแสงรังสีนะด้านซ้ายขวานี้เป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์จนกระทั่งไม่เห็นองค์พระองค์พระเนี่ยไม่ได้ติดแสงสว่างอะไรนะครับเรามองได้ตาเปล่าไม่เห็น แต่ถ้าถ่ายด้วย กล้องถ่ายแสงออร่าจะปรากฏแสงออกมาอัศจรรย์นี่เป็นสิ่งยืนยันได้องค์พระไม่ได้ต่อสายไฟ
ครับ
องค์พระไม่ได้มีแบตเตอรี่นะครับองค์พระเป็นองค์พระโลหะทั่วไปมองได้ตาเปล่าไม่เห็นเพราะฉะนั้นเมื่อเรานำติดตัวแสงนี้ก็จะคุ้มครองเจ้าตัว เมื่อเจ้าตัวทำความดีแสงเจ้าตัวกับแสงพุทธภาพก็จะเชื่อมเป็นหนึ่งเดียวกันนี่แหละครับเรียกว่าบารมีคุณพระคุ้มครอง อันนี้เป็นโถนะครับถ้าเป็นลูกศิษย์เก่าๆของอาจารย์จะรู้จักดีถ้าลูกศิษย์ท่านใหม่จะไม่เคยเห็นนะครับเรียกว่าโถ
เอาละครับอันนี้ครับ ครับ
กายสิทธิ์นะครับ โภคทรัพย์นะครับ เป็นโถที่อาจารย์ได้อธิษฐานอันนี้ให้เห็นว่าแสงบารมีออกมานอกโถเลยคุณที
ครับ
ข้างในมีพระ เมตตาน้อยนะครับพระชัยวัฒน์เมตตาน้อยพระเมตตาน้อยอยู่ข้างในและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างในอาจารย์จะมอบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ มีน้ำใจช่วยเหลืองานอาจารย์เป็นกรณีพิเศษเท่านั้นตอนนี้หาแทบไม่ได้แล้วนะครับนี่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าใส่โถคนละอย่างแต่เมื่อนำไปถ่ายแสงออร่าแล้วปรากฏว่าแสงทะลุออกมานอกโถเลยเห็นไหมครับพุทธบารมีไม่มีอะไรกั้นได้แม้จะเป็นอิฐแม้จะเป็นฝาผนังก็สามารถทะลุออกมาได้นี่เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่เครื่องหลักร้อยหลักพันเครื่องนี้ประมาณ 2-3 แสนบาทที่อาจารย์ได้ซื้อมาแล้วทำการทดสอบและถ่ายลูกศิษย์ลูกหาด้วยอันนี้เป็น <coughs> พยัญเบบี้บุดด้ารุ่นแรกนะครับคุณที
ครับ
เป็นผ้านะ ไม่ใช่โลหะด้วยนะครับไปอธิษฐานที่ลุมพินีสถานประเทศเนปาลตรงจุดประสูติของพุทธองค์นะครับแล้วก็นำกลับมาแจกลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะลูกศิษย์รุ่นจิ๋วตัวน้อยๆของอาจารย์เนี่ยจะได้แทบทุกคนเลยเห็นไหมครับมีแสงสว่างเจิดจ้าแสงสีทองอยู่ข้างบนเลยนะครับข้างบนเลยและแสงตรงกลางสีขาวสว่างเจิดจ้าพร้อมมีริ้วสีเหลืองสีเขียวอ่อนๆปรากฏอยู่ชัดเจนนี่แสดงถึงพุทธบารมีว่ามีอยู่จริงๆไม่ว่าจะเป็นอิฐหินดินทรายกระดาษหรือแม้กระทั่งผ้า กลายเป็นผ้าไม่ใช่ผ้าธรรมดาเป็นผ้าที่แฝงด้วยพลังงานนะครับที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ขอภาพต่อไปครับ
ครับภาพต่อไปนะฮะ นี่นะครับที่ผมถืออยู่ตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะเหมือนล็อกเก็ตของอาจารย์หรือเปล่านะครับ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นล็อกเก็ตอาจารย์นะครับลูกศิษย์อาจารย์เป็นผู้สร้างให้อาจารย์รุ่นแรกเมื่อหลายปีก่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคุณลักธรรม
ครับ
จันทวงศ์
ครับ
เป็นผู้สร้างนะลูกศิษย์อาจารย์ท่านหนึ่งและนำไปอธิษฐานที่4สังเวชนียสถานนะครับแล้วก็นำมาถ่ายแสงออร่าเห็นไหมครับ มีปรากฏอยู่รอบล็อกเก็ตอันนี้ไปอธิษฐานที่เนินยมกปฏิหารและ4สังเวชนียสถาน นะครับที่ประเทศอินเดียและเนปาลนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตนี้เป็นล็อกเก็ตทั่วไปแต่เมื่อผ่านการอธิษฐานธรรมแล้วผ่านไปกี่ปีลองเอามาถ่ายแสงออร่าก็ปรากฏนะข้างบนเห็นเป็นเหมือนจานบินว่าคุณทีปรากฏเห็นไหมครับอันนี้คุณทีเห็นเลย
ครับ ชัดเจนนะฮะคุณผู้ชม
ดูภาพใกล้ๆคุณทีจะเห็นชัดภาพในจอก็เห็นชัดถ้าใครใช้ทีวีเครื่องใหญ่จะมีเป็นแบบล่มกลางอยู่นี่แสดงว่ามีผู้รักษาหรือเทวดารักษาอยู่นะครับเป็นสิ่งยืนยันให้เห็นว่าจิตตานุภาพบารมีพุทธานุภาพนั้นอาจารย์อัญเชิญบารมีพุทธองค์และครูบาอาจารย์ให้มาสถิตรักษานะครับอันนี้เป็นภาพหนึ่งที่แปลกนะครับที่คุณทีถืออยู่นี่นะครับให้เห็นหลักฐานเลยนะครับ
ครับ สองภาพเลยนะฮะ
เดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับเห็นไหมครับสองภาพนี้นะครับเป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม
ครับ
นะครับภาพที่เห็นขวามือของจอทีวีจะมีสีเขียวสีแสดเมื่อผ่านการบำบัด นะครับเมื่อผ่านการบำบัดระดับหนึ่งแล้วนะครับ และเคลียร์พลังงานระดับหนึ่งแล้วปรากฏมีแสงรังสีสีเขียวคุมทั้งตัวเลยนะครับส่วนภาพซ้ายจะเป็นแสงสีฟ้าอ่อนๆผสมขาวนะครับ สองท่านนี้อาจารย์ให้วิธีปฏิบัติไม่เหมือนกันอีกท่านหนึ่งบำบัดจักรานะครับในเรื่องของการบำบัดโรคจะออกเป็นแสงสีเขียวชัดเจนเลยอีกท่านหนึ่งพอบำบัดโรคเสร็จแล้วให้เจริญเมตตาคุณต่อแล้วมาถ่ายแสงออร่าเห็นไหมครับแสงออกมาเปลี่ยนไปเลยแสงนี้จะเปลี่ยนตลอดเวลาบ่งบอกว่ามนุษย์เราเมื่อปฏิบัติจิตปฏิบัติใจแล้วจะมีแสงคุ้มครองตนเองเมื่อเรามีพระติดตัวพลังบารมีพุทธภาพก็จะไปเพิ่มพลัง ในตัวร่างกายของเราเหมือนกับบำบัดภายในปรับรังสีการเจ็บป่วยของคนก็ดีการไม่สบายของคนก็ดีสามารถเอาแสงออร่านี้มาพยากรณ์ล่วงหน้าได้เป็นเดือนๆนะครับอาจารย์เคยนำมาทดสอบแล้วเป็นเรื่องอัศจรรย์มากๆนั้นเมื่อเราใส่พระมีสิ่งดีติดตัวพลังของพระพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไปปรับพลังงานในร่างกายของเราไปเบียดเบียนพลังงานไม่ดีก็จะเปลี่ยนระบบพลังงานภายในได้นี่เป็นอัศจรรย์ในเรื่องของพุทธานุภาพและจิตตานุภาพนะครับ
ครับแล้วก็ความหมายในภาพนะครับอาจารย์ครับก็จะมีจักระทั้ง7
ใช่ครับบางคน
ทราบได้ยังไงล่ะครับอาจารย์ครับว่าส่วนไหนจุดไหน
ครับ
มีปัญหาหรือไม่มีปัญหามีข้อบกพร่องหรือว่าเป็นโรคต่างๆอยู่ครับ
ครับซึ่ง กับ คุณทีเคยเข้าไป ร่วมอบรมกับอาจารย์นะครับในคอร์สขั้นกลาง
ครับ ครับ
ครับอาจารย์จะเอามาบอกเลยแล้วบางคนตกใจเลยว่า <laughs> รู้ได้อย่างไร
ครับ
นะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ลึกซึ้งมากในทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับไม่ใช่ไสยศาสตร์นะเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะครับเทคโนโลยีเขาเรียกว่า
ครับ
parapsychology เป็นวิทยาศาสตร์ขั้นลึกเลยที่ตามองไม่เห็นอาจารย์จะบอกได้ไม่ใช่การพยากรณ์เลยครับบอกได้เลยว่าแต่ละท่านนะเรื่องสุขภาพเป็นอย่างไรอวัยวะส่วนไหนเป็นอย่างไรนะครับส่วนตั้งแต่ร่างสุดเขาเรียกว่าบุรฐานจักราถ้าตามสายอาจารย์เรียกว่าจักรารากบัวนะครับอันนี้ถือว่าปกติหมดเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยสีเขียวนั้นหทัยจักราของใครสีเขียวชัดและกลมแสดงว่าหัวใจเป็นปกติบางคนเนี่ยหัวใจไม่ดีมันจะออกมาเลยใช่ไหมอาจารย์คุณทีอาจารย์เคย
ครับ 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 ของผมรู้สึกจะเป็นจักระที่3ครับบริเวณช่องท้องนะครับ
นั่นนะคือจะออกมาใครกระเพาะไม่ดีระบบลำไส้ระบบย่อยไม่ดีมีปัญหา
ครับ
ก็จะออกมาให้ปรากฏชัดเจนและเจ้าตัวยอมรับเลยว่าตรงจริงๆตรงจริงๆอันนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์เลยและเป็นวิทยาศาสตร์ขั้นสูงด้วยที่อาจารย์นำมาสอนลูกศิษย์คือทดสอบปฏิบัติธรรมแล้วต้องสามารถทดสอบให้เห็นได้ไม่ใช่ไม่รู้ไม่เห็นนะครับอันนี้ถือว่าวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้เป็นส่วนหนึ่งน่าเสียดายเพราะว่ามีเรื่องราวเยอะนะครับและมีรูปเยอะที่อาจารย์จะนำมาให้อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ที่อาจารย์เอามาให้ผู้ชมได้รับรู้ได้พิสูจน์ว่าพุทธานุภาพบารมีจิตานุภาพนั้นมีอยู่จริงๆนะครับ
ตรงครับ ครับเนี่ยฮะก็วันนี้เวลาไม่พอนะครับซึ่งจริงๆท่านอาจารย์ก็เตรียมภาพมาเยอะนะครับนี่ก็เป็นแหวนนะครับก็จะเห็นได้ทั้งหมดเลยนี่เป็นข้าวสารเงินข้าวสารทองนะครับ นี่เป็น รู้สึกจะเป็น
แก้วมณีน้ำหาว
แก้วมณีน้ำหาว
นี่ครับแก้วมณีน้ำหาวนะครับที่ผ่านการอธิษฐานธรรมแล้วนะครับจะมีแสงบารมีเกิดขึ้นทุกชิ้นนะครับเมื่อได้อธิษฐานอันนี้
นะครับ นี่
เป็นการอธิษฐานในจิตตานุภาพแก้วกายสิทธิ์นะครับออกมานี่เป็นแสงสีทองสว่างเจิดจ้ามากอันนี้ผู้ได้ไปถ่ายเองนะครับไปข้างนอกด้วยนะครับอันนี้ประหลาดมากนะครับเป็นพุทธานุภาพเป็นภาพพุทธเจ้าที่เราเคยเห็นภาพนี้นะคุณที
ครับ ครับ
เมื่อถ่ายออกมาเสร็จในที่พระหัตถ์ของท่านน่ะ พระวรากายของท่านมีแสงรัศมีออกมา นับมิถ้วนเลยนะครับ
เยอะมากครับ
นับมิถ้วนเลยครับอันนี้อัศจรรย์มากๆนะครับ
เอาละฮะก็เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ครับช่วงหน้า